เฮ้ย เอาเลย
ดู
นักเลงเขาไม่กลัวหรอกดูอยู่
คนดูดู
ดูอยู่อะ
เออ
ไหนอะไม่เห็นไม่เห็นเลยอะ
คืองง กูก็นึกว่ากูคุยคนเดียว
ไม่มึงก็เข้ามาตีมึงรอพ่อมึงสั่งอะมึงอยู่ไหนอะมึงซื้อปืนมาดิ
เอ้ยกูทำไอ้นี่อยู่คุย
ว่าไงหลุยว่าไงหลุยว่าไงหลุย
แล้วกูดีเซิร์ตมา
เออ stream มึงหนึ่งอยู่
วัดกัน ลูกผู้ชายหรือเปล่าวะโอ้ข้างซ้ายน้ำมันใจหรือหรือปอดวะ
มามาสุดตาสุดท้ายไม่ต้องโกงเลยตาสุดท้ายไม่ต้องโกงเลย
อ่า กูชอบเกมสุดท้ายไม่ต้องโกง
ผมโกงแล้วผมเสียศักดิ์ศรีป่ะ ไอ้ตั้มไอ้ตั้มกูแพ้ตั้มกูแพ้ไอ้เหี้ยราชาจ้อนเลยน่ะ เสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งตั้มตั้มบอลขอกำลังใจหน่อย ตั้มตั้มบอลขอกำลังใจหน่อยตั้ม
ว้าว เกือบหัวแตกก็ดู
ถ้ามันแพ้กูจะให้มันเอาไข่มาทุบใส่หัวมันอะกลาง stream อะ
มาดิ
stream อยู่
มาดิ มาดิ
เฮ้ยกูเจ็บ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 สาหัสกูเจ็บสาหัสตามตามใจตามเย็บก่อนกูเจ็บสาหัส มันอยู่กูในดิส
เออ ว้าวลากู
เฮ้ยเมื่อมันเล่นบอล
เอาร้องโฟ
เฮ้ยเนี่ย
วนค้างดิ
กูยิงเต็มหัวเม็ด
วนค้างดิ
เสียงดัง ตามเขาดิสมา เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงหัวไม่ตายเดี๋ยวมันเป็นไปได้ไงครับคนดูเฮ้ย มันไม่ใช่ละมั้งอันเนี้ย เฮ้ยใครเห็นมั้งครับมึงแก้ผมยิงอัดหัวไปเลยอะ ของกูสิบดาวครับน้องเดี๋ยวอะไรอะเกิดอะไรขึ้นวะงงว่ะไอ้เฮีย
มันแบบ
กูยิงหัวแล้วมันไม่ตายอะ
เข้าใจไหม ฟังฟังตั้งสติแล้วฟัง ปืนมึงไม่คมก็ต้องทำใจ
มาแล้วบอส
ว้าว
มันบอกมันบอกปืนกูไม่คม
นำเลยเว้ยคนดูกูนำเลยเว้ยคนดูกูนำหนึ่งศูนย์ว่ะ หัวก่อนแล้วนะ
เชียร์ตามตอนนี้กูแพ้ตอนตอนนี้กูโดนนำหนึ่งศูนย์ป่ะ
บอลบอลมึงฟังกูนะเว้ยเชื่อมั่นในกระสุนทุกเม็ดที่มึงยิงออกไป
ตามขอบคุณมากที่มึงเตือนสติกู
แค่นั้นพอแค่นั้นพอเพื่อน
กูต้องใช้สติกูต้องใช้สติ
ใช่ใช่แค่นั้นพอเลย
ว้าวละกู
มึงต้องเชื่อมั่นในกระสุนที่มึงลั่นออกไปดิวะเพื่อน
ตามกูเข้าใจแล้วตามเพื่อน
เออ
ไอ้ตามเตือนสติกูละ
มาดิ
ไอ้ตามเพื่อนกูเตือนสติกูไร้สัตว์
มึงมาดิ เออ มาดิ จูบปากหน่อยเป็นไง เอ้ย หวั่นไหวหรือเปล่า หวั่นไหวกับไอ้จันหรือเปล่า
กูโดนมากดดัน กูโดนมากดดันคนโดนผมโดนมากดดันมันกดดันผม
มึงไหวมึงไหวไอ้บอลมึงฟังกูมึงไหวไอ้สัตว์บอลมึงทำได้
มาดิ
โอเคเพื่อนโอเคแต่กูโดนมากดดันเพื่อนตอนนี้ใจกูสั่น ตามตามมือกูสั่นหมดเลยอ่ะ
อย่ามึงฟังกูมันมันมันแค่เป็นแค่ผู้เล่นปลายแถวที่มึงกลัวมันไปงั้นแหละมึงฟังกู
ตามกูตายตามกูตาย
เอา
เฮ้ยกูจะแพ้
สู้ สู้ๆครับพี่จัน
เฮ้ยตามกูไม่อยากแพ้ตามกูยังไม่อยากแพ้เพื่อน
ได้ครับ ได้ครับฟังนะฟังนะเกมแรกแค่อ่อยให้นะ ที่ชนะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูเกิดอะไรขึ้นนะเฮ้ยเหมือนเกมมันพีกอะ
เฮ้ยมึงเชื่อในวิญญาณพ่อเปิงที่เชื่อในตัวมึงดิวะ
เออ มาดิ มาดิ
อ่า ได้ มึงปลุกกูใช่ไหมไอ้ตั้ม
เออ
นั่นกูเอามันเองเดี๋ยวกูเอาขยะนี่เองมันปากดีใส่กูใช่ไหม
เออสติออกหลุดออกจากล่างมาไหนปัญญาอ่อนวะ
ดึงหัวใจเอ้ยมึงกดหัวใจมาให้กู
ไปมาดิมาดิร้านประลองร้านประลอง
คนดูขอคนละหนึ่งหัวใจนะครับคนดูไม่กดหัวใจวิญญาณไม่ค่อยตื่นว่ะ แต่ตอนนี้มาอยู่ตามตามวิญญาณวิญญาณของกูมาสามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนพอจะได้อยู่
เออ
ว้าว
ต้องให้สอน
รู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ตั้มไปทีกูสามขวดแล้วว่ะ
ไหนไหมล่ะมึงไม่ใช้สติน่ะ
เฮ้ยตั้มตั้มไม่ไม่ไม่ไหวไม่ตั้มตั้มไม่ไหวแล้วว่ะ
คนดูว่าพี่จันมันแบบ มันเป็นยังไงอะครับ
เฮ้ยแต่ตาตาสติในร่างกูมันบอกมันมันมันกำลังแบบบอกเป็นภาษาบาเลียบอกกูว่ามันไม่ไหว ต้องเอาจริง
ถ้าใจมึงไหวมันก็ไม่มันไม่มีทางที่จะแพ้หรอก
ตามเงียบ กูจะนิ่งมันหิน
ใช่
ไหลมันฉะไหลใจเย็นมันสายน้ำ
ใจเย็นเหมือนสายน้ำ ดันไงกูว่าแล้ว
เข้มแข็งมันหินผา แข็งแกร่งกล้ากูมาแล้วไอ้สัส
กูดูทรง กูดูทรงน่าจะคุ้มข้างไปแล้วไอ้เหี้ย
กูจะต้องนิ่ง
สติหลุดบ่น่ะไอ้เหี้ยเตือนสติดิ
อะไรอะไรไอ้วอลไม่ต้องซื้อมา กูจะวิ่งเพียวๆเหมือนสายน้ำที่ไหลผ่านไม่โดนกระสุนแม้แต่นัดเดียว
ขอบคุณยี่สิบดาวครับ
กูจะแม็ก
แหละบอลมึงทำอย่างเงี้ยแหละมันจะทำให้มึงขายหน้าเข้าไปอีก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย กูเอ้กูต่อให้
ตบตากู
กูให้มันคนดู
กูบอกให้คนตบกูไง เป็นยังไงอะ ฮะพอกูใช้ร่างจริงขึ้นมามึงก็ตายอย่างหมาไอ้ทว่า
มองมองข้างบนมองข้างบน
โอ้
มึงก็ไม่ได้เก่งหีแตกอะไรเลยอีเวน
มองข้างบน
เม็ดเดียวอ่ะฮะกระจอกไอ้เหี้ย
เออ
พอกูใช้ กูอ่ะคนดูผมจะไม่ใช้บ่อยนะผมขอแค่นี้พอ คือแค่นี้มันก็รู้ผลแพ้ชนะแล้ว
ทีนี้ทีกูนะคนดูทีกูนี่ทีกูนะ
นะ ตอนนี้ใจกูเริ่มนิ่งแล้วกูได้สกอร์แล้วกูเริ่มนิ่งแล้ว
สิ่งสถิตตัวกู
กูได้สกอร์ด่ามันเอามันเอาอีกแล้วด่ามันบ้าอีกแล้วด่าเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมึงสิงสติดีอามา
สาย สายตาของกู
มึงเอามาเลยมึงเอามาเลย
ผมดุจพญาเยี่ยว
เออพญาเหยี่ยวมึงเอามามึงเอามาสู้กูเลยปะตอนเนี้ย อันนี้ผมใช้ร่างธรรมดาพอนะคนดูไม่ต้อง
มาลาเกอร์ ไอ้สายตายจันคมดุจพญาเยี่ยว
ไอ้ตั้มเดี๋ยวทำไมมันแบบมันเหมือนคมมันเหมือนคมมีดสองคมกำลังห้ำหั่นกันอะแบบแลกกันยิงอะไอ้ตั้ม
เต็มที่เพื่อนขอให้ชนะแล้วกัน
กูไม่กูกูไม่กูยอมรับไม่ได้ที่กูจะมาแพ้ขยะตัวเนี้ยกูรับไม่ได้ตั้มกูบอกตัวเองเลย ตั้มกูไม่โอเคตั้มมันไม่โอเคอย่างมากตั้มมันไม่โอเคว่ะ เฮ้ยตั้มกูจะให้กูใช้ร่างจริงตลอดไปมันไม่ได้นะเว้ย
กระดูเอา
กูเคยใช้นานๆแล้วตากูบอดข้างนึงอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยจริงๆกูใช้นานไม่ได้กูใช้ได้แค่สามวิอ่ะถ้ากูใช้นานกูจะบอดเว้ยคนดู
เออ
ยังไม่ไหวว่ะตั้มไม่ไหวอ่ะ
จากนั้น ก็ตายซะแค่นั้นแหละง่าย
เออ
โอ้จะแพ้ไอ้เหี้ย
มาดิมาดิ มึงว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงวะคนดูอะ
ไอ้ตั้มมึงคิดว่าไอ้จ้อนมันเก่งวะถ้ามันเก่งมันต้องกล้ามัดมือแทงกูอะมึงกล้าไหมจ้อน
อืมฮึ
ไม่กูถามว่ามึงกล้ามัดมือแทงไหม
ไม่นับไม่นับ
ไอ้จ้อนมึงตอบกูดิ
ไม่ มึงมา
อะไรของมัน
ออกมาอย่างลูกผู้ชาย
เหมือนฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องอะ
กูพยานราชสีห์
ไอ้มันเป็นเด็กปัญญาออกมาเจอที่ไหนมาเจอ
ออกมาดิ
กูมาดีๆสวะ
ออกมาดิ เออ
งั้นกูใช้สูตรนี้เลยละกันสูตรที่กูใช้เมื่อก่อนอะ
ปัง
สูตรสูตรสีเหลืองอะไม่มีสีแดงอะ
มาดิ
ฮะ
กูเอาเลยละกันกูใช้อันนี้เลยละกันกูขอใช้วิชาลับที่แข็งแกร่งที่สุดของกูเลยละกัน
สูตรนี้คุ้นๆนะ <laughs> เอ้ยมึงจะใช้อันนั้นเลยเหรอ
มา
เออกูใช้อยู่ แต่กูขอโทษด้วยที่กูผิดต่อจรรยาบรรณอาจารย์เราอะแต่กูต้องใช้ว่ะ
ว้าว
แล้วอาจารย์โคคาดะจะไม่ไม่โกรธเราเหรอ
มาดิ
อาจารย์อาจารย์เปิง
น่ากลัว
ว้าว ไปดูดูมาตัวกูก็ดูดูมาตัวกู
ไม่ตาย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 ภาษาภาษา
ก็ดูก็ดูมาตัวกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสมองสมองแม่งเออนะกูดูทรงสมองแม่งเออละ ไอ้โดกูยิงหัวบ่อยเกินเออแล้วไอ้เหี้ย สมอง เออ ลากู
ไอ้ตายกูขอใช้มันเพื่อนกูขอใช้มัน
พอแม่เดียว
เนี่ยกูไม่ชนะแม่งกูไม่ชนะ
กูขอแม่เดียว
เก่งแค่ไหนมึง
กูขอแค่เม็ดเดียว กูขอแค่เม็ดเดียว กูเกือบตาย
ส่วนนี้ไม่มีใครชนะกูได้ตั้มกูไหว
ดักกู เฮ้ยเฮ้ย
เข้าหัวหัวแตกจบ ตามสกอร์ตาม ตามสกอร์กูตามตามสกอร์กูตามมาตามสกอร์กูตามมา
เว้ย มึงดูมันอัดตัวกูดิ
ตามตามสกอร์กูตามมากูไหวกูไหวตามสกอร์กูตามมาตายไปดิขยะมึงฟังกูนะมึงตายไปดิขยะมึงตอบกูดิ มึงไม่เป็นแค่ขยะข้างถนนนั่นเลยไอ้ควาย ไอ้ห่าไอ้เวน
ป้ามึงไอ้อัดตัวกูดูเฟี้ยวเหรอวะ
ตอบไอ้เหี้ย
อัดตัวมันดูเฟี้ยวเหรอวะ
อะตอน
ทางของนักเลง
คนอัดตัวมันก็มีตั้งเยอะครับไม่มึงเหยียดคนอัดตัวเหรอไอ้ดราม่านะอันเนี้ยดราม่าใหญ่นะครับ
ดามาตัวคนเดียวมึงไงเหี้ยดามาตัวมึงอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวคนดูคนดูครับเมื่อเมื่อกี้ผมอัดตัวหรืออัดหัวเหรอ
มันยาอ่อน
หึ เดี๋ยว เมื่อกี้นี่มันยิงหัวไม่ใช่เหรอครับงงอ่ะ มันร้องอัดตัวไหมอ่ะครับผมยิงหัวมันตายไม่ใช่เหรอมันร้องไหมอ่ะฮะร้องหาพ่อมึงเหรอเวน
ได้แก้ได้
เออเอาดิ
ฟุกกระเป๋าวะ
อืมลุกได้แค่นั้นแหละ
ฝีมือไม่มี ฝีมือแม่งไม่มีเออ เออ
ตั้มกูต้องใช้เทคนิคแล้วต่อไปไหม
มาดิ มาดิ ไอ้บัตรตรงมาดิ
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มกูกูตั้มตั้มกูจะแพ้ตั้มตั้ม
เยอะมาแกล้งเหรอวะ ยิงแกยิงฟุกอ่ะ
ตั้มตั้มกูจะแพ้ตั้มกูจะแพ้จริงตั้มเพื่อน
คนดูมึงดูเลย
ไอ้บอสพี่ขอกำลังใจหน่อยดิบอส
เออสู้ๆพี่เอาอาจารย์ออกมาใช้เลยเดี๋ยวมันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยไปขอโทษเขา
บอสบอสพี่ไม่ไหวบอสพี่ไม่ไหวบอสพี่ไม่ไหว
พี่จ้อนสู้ครับ
ไอ้จอนไอ้
แล้วอะพี่
เดี๋ยวพี่
หน้าอึ่งอ่างเอ้ย
ท้อพี่ท้อ
เดี๋ยวไอ้จ้อนจะพยายามแบบ
ไอ้จอนหน้าอึ่งอ่างไอ้หน้าคังคก
เดี๋ยวไอ้จ้อนจะพยายามนะ
เฮ้ยคนดูเหมือนเหมือนผมไม่ไหวว่ะคนดูเหมือนเหมือนตัวกูมันไม่ไหวอะ
เออมึงไหวฟังนะพี่บอลมึงไหว
ยอดเนี่ยเด็กอุปโลกของมึงอะ
โอ้โห
พากันไปตายได้แล้ว
ว่าลูกแม่มึงไอ้สัตว์
โอ้
พากันไปตายได้แล้วไอ้เหี้ย มึงอยู่มาได้ยังไงวะคนคนติดตามก็
ในนี้มันได้ ไอ้บอสกูเป็นเด็กอุปโลกได
คน
้
คนติดตามก็กล้าติดตามมันเนาะ
โอ้ ได้ มันด่าคนดูกู เงี้ยกูยอมไม่ได้ว่ะมึงด่ากูได้นะเว้ยแต่มึงด่าคนดูกูไม่ยอมว่ะนี่นี่ ด่าคนดูกูใช่ไหมไอ้สัตว์
มาดิ มาดิ เฮ้ย เฮ้ยกูขอเม็ดเดียวกูดูกูขอกูขอโอกาสกูขอกูขอเม็ดเดียวกูอยากวัดแลกแลกกันเลือดเลือดต่อเลือดกับมันอะ ลูกกระสุนกูกูอยากทำให้ลูกกระสุนกูมันคม
อืมคมพ่อมึงอะ
เว้ย
มึงมึงไปคมไก่แก่ที่อยู่ที่บ้านมึงนะปะไอ้แก่นั่นนะปะมันจะตายหาทิ้งมึงไปอยู่แล้วนะปะ
กูดูดิ
ตายหาไปเวน
ราชอนโนหนึ่ง
ได้เฮียได้
คนดูตอนแรกผมขอไม่สนแล้วนะผมขอใช้กลโกงขอใช้แบบทุกอย่างเลยนะนะฮะผมขอโทษคนดูครับ
แม่เหลี่ยมกูไอ้เหี้ยเอ้ย
คนดูครับ ผิดครับคนดู
มึงดูมา
ราชา
ผมรู้สึก
ทำดิ
จ้อนบนแยงฟันเหยิน
ผิดนะผมรู้สึกผิดแต่ผมขอโทษผมต้องใช้ ขอบคุณครับคนดูที่ติดตามผมครับผมครับ ผมต้องเอาชัยชนะมามาฝากคนดูคนดูผมยอมไม่ได้มันด่าคนดูผม
กูไหวว่ะ
ใครดูฝากแชร์แชร์กลุ่มเกี่ยวกับ Freefire เกี่ยวกับอะไรหน่อยครับอย่าไปหวั่นใช่ครับน้องผมครับ
กูไหวแน่นอน
ใครยังไม่ติดตามเม้นต์ขึ้นกดติดตามก่อนเม้นต์ด้วย
กูไหวแน่นอน มาดิมาดิเลิกพูดเลิกพูดมาดิตั้งสมาธิ
ใครอยากให้ผมอ่าน
ราชาจ้อนไม่ไหวกับบางบอล
อยู่ในสนามรบ เฮ้ย
ไม่ไหวกับบางบอลหรอก
สวัสดีครับพี่จอน
เฮ้ย อะไรครับสวัสดีครับ
มันดุ้งมันดุ้งละมันดุ้งละ
แม่ง
ผมขอโทษครับคุณดู
กูจะดันมันให้ดูไอ้บัดซบเนี่ย ดูมันเล่นดิ
พี่จอนไปกอบอะไรของพี่บอลอ่ะ
ว้าวว้าว
เฮ้ยเด็กเชี่ยมึงหุบปากก่อนดิ
คุยไปมันย่องมามันย่องมาไอ้แกแม่งเหลี่ยมไอ้แกแม่งเหลี่ยม
ซ้ายมีขวาว่าง
ปกติ ปกติ
หน้าเดิน
ปกติก็เออไอ้แกเออไอ้แกแม่งหวั่นไหวไอ้แกแม่ง อ้า
เย
ว้
ย
อ้าว แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ มาดิ เออ ลาเก อ้าวมึงมาดิ มาดิเหี้ยจะเหลี่ยมยังไงก็เอากูไม่ลงอะไอ้คนดู
กูไม่ไหวแล้วนะ
เออแม่งบ้าคลั่งไปแล้ว ไม่ไหวกับกูแน่ก็ดู
กูขอ research กับมึงไอ้จ้น ไหนๆมันก็ตัวสุดท้ายมึงฟังกูกูขอโอกาส ห้ามเล่นโกงมึงเอา research มาวัดกับกู
ได้
มึงเข้าใจไหมมึงฟังกู
ดีเสิร์ตได้ได้ดีเสิร์ตได้
กูขอวัดฝีมือกับมึงแบบความความเป็นใหญ่ของมึงได้ไหม
ได้กูดีเสิร์ต
ได้งั้นมึงมา
เกมนี้กูจะกูจะ
ถือถือว่าเขาเป็นนักกีฬาเขาเป็นนักกีฬาที่มีกำลังใจครับ
กู จะเอาแค่ดีเสิร์ตมันจะเล่นปืนอะไรก็ตามกูจะแค่ดีเสิร์ตพอ
ไม่ผมผมเล่น Desert ผมผมเล่น Desert อยู่แล้วผมเล่น Desert แล้วมาแล้วเนี่ย งั้นขอขอใช้หมัดได้ไหมไอ้จ้อน กูอยากตายด้วยหมัดตอนสุดท้ายอ่ะกูขอได้ไหมอ่ะอันนี้จากใจอ่ะ
<laughs>
ไม่จากใจตั้มตั้มนักนักกีฬาต้องให้เกียรติกันขอหมัดได้ไหม อ่ะ
มาต่อยหมัดหรือว่ากูหมัดคนเดียว
ไม่กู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 ก็เล่นหมัดมึงก็เล่นหมัดหมัดต่อยหมัดไงกูอยากรู้ว่าฝีมือการต่อยมึงมีไหมคือคนเก่งมันต้องเก่งทุกทาง
หมัดเจอปืนมั้งไอ้ควายเอ
คนเก่งมั้นต้องเก่งทุกทางเอาไหมล่ะเอา
ย
โดนหมัดต่อยที่หมาเลย
ไหม มันก็ถ้ามึงเป็นนักกีฬามึงต้องกล้าไอ้จ้อนถ้ามึงเก่งจริงมึงก็ต้องกล้าแต่ถ้ามึงไม่กล้าก็ไม่เป็นไรอ่ะก็ปล่อยคนดูด่ามึงต่อไปโอเค
มา
มาดิเฮ้ยมึงทิ้งปืนก็เดี๋ยวกูทิ้งปืนหมดแล้วมึงไม่ทิ้งอ่ะ
ไหนทิ้งตรงไหนทิ้งตรงไหนทิ้งตรงไหนมาทิ้ง
เนี่ยกูทิ้งแล้วเนี่ย
ตรงไหน
กูทิ้งอยู่ตรงตรงฐานตรงฐานไปดูดิ ทิ้งนี่โอ้ไอ้จ้อนจะโกงนะคนดูดูครับอันนี้คือโกงนะไม่เป็นไรปล่อยเขาโกงนะครับผมยอมแพ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ก็จ้อนจ้อนโกงเลยจ้อนถ้าจ้อนอยากโกงจ้อนก็จงไปโกงไปเลยจ้อน
มาไอ้กูจะไปดูกูจะไปดูกูไม่เชื่อ
ไปไปดูเลยไปดูเลยอ่ะไปดูเลยไปดูเลย
กูไม่เชื่อ
เจ้ามันกลัวอะไรของมันไว้ปัญญาอ่อนป่ะ
อ่ะไปดูเลย เออ คนดูผมผมผมจะไอ้นี่ไปทำไมวะ
ไหนเขาดูไหนเขาดูปืนมันไหนเขาดูปืนมัน
ทิ้งไปแล้วนั่นไง เอ็ม ห้าร้อยอ่ะ
เดี๋ยวมาเลยพ่อมึงอ่ะ
ไม่ปืนเริ่มเกมอ่ะ
มาดิ
เฮ้ยยิงกูไปอ่ะเอ้าดูดิ
หยอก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 
คนไม่มีปืนคนดูดูครับนี่แหละครับคนเก่งโอ้โหสุดยอดไม่เป็นไร
ได้ได้เอาได้กูทิ้งแล้วกูทิ้งแล้วกูทิ้งแล้วกูทิ้งทุกสิ่ง
ถ้ามันภูมิ มันภูมิใจในชัยชนะแบบนี้ก็ปล่อยไปเลยโอเค
กูทิ้งทุกอย่างกูทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างมึงมาดูเลย
มาดิมึงมาดิเนี่ยมึงก็มาต่อยกูดิมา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 เลยมาเลย
กูทิ้งละกูทิ้งละ
เนี่ยมาดิ
กูทิ้งละ
อ่ะคนดูครับถือว่าเขามีสัจจะนะผมให้ผมนับถือเขาครับอ่ะมาเลยต่อยเลย
กูทิ้งละ มาดิ เฮ้ยไอ้ปัญญาอ่อนละกูยังกูทรงปัญญาอ่อนละ กูอ่ะกูทิ้งไปหมดละ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเว้ย มาดิแกเออ
ไม่มึงนี่เป็นโง่จริงเลยว่ะจ้อนจ้อนกูชอบมึงนะเว้ยมึงหลอกก็ได้ดีอ่ะหลอกได้มันได้เป็นควายเลยอ่ะ
เยี่ย เยี่ย
ไอ้ตั้มกูชอบมัน
ต้องบอกมันดิบักโง่
อ้าว รักก
ตั้มดูโง่ดีอ่ะกูชอบอ่ะ
ู อ้าว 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 โอ้ยเว้ย
ดูโง่ ชอบอ่ะตั้มกูชอบอ่ะไอ้
เว้ย
กูพูดอะไรมันก็เชื่อกูไปหมดเลยอ่ะโง่
เว้ย
มึงโดนกูหลอกสองรอบไปในควายไรสติอันนี้กูแค่ทดสอบสมองมึงอ่ะสรุปคือสมองมึงไม่มีแค่นั้นแหละไอ้ควาย โง่ ขอบใจมากนะที่ทำให้กูแบบซื้อปืนซื้ออะไรดีๆได้อ่ะเอาไว้มันยิงหัวมึงไอ้สวะมึงเตรียมตัวแพ้แล้วไข่มาตีหัวเลยเลย
อ๋อ
ตอกเอ้ย
กูปิดเกมแล้วนะคนดูกูไม่ไหวกับไอ้เหี้ยนี่ละ
มึงปิดเลยมึงปิดเลย
กูไม่ไหวละ กูปิดละคนดู
มึงปิดเลยจ้อนเหลี่ยมมึงเหลี่ยมมึงยังไม่คมพอนะไปขัดเหลี่ยมมาบ้างนะจ้อนนะ เหลี่ยมอ่ะ นักแข่งมันก็ต้องมีเหลี่ยมไว้ใช้
คนดูกูปิดละคนดูกูปิดเกมละเกมเนี้ย ถ้ากูปิดเกมไม่ได้กูปิด stream แม่งเลยซัดกูบอกเลย ไอ้ปัญญาอ่อนพันเนี้ย เดี๋ยวกูจะเอาตีนขึ้นมาเล่นแล้วเกมเนี้ยกูจะเอาตีนขึ้นมาเล่นแล้วคนดู
เออมึงเอาเลยมึงจะทำอะไรมึงทำเลยเว้ย
กูไม่ไหวละ กูตีนมาขึ้นมาเล่นแล้ว มาแล้วมาแล้วตีนตีนเล่นนะเนี่ยตีนเล่นนะเนี่ยไม่ใช่มือเลย ตอนนี้ดูทีมกูได้คนดูเดี๋ยวตัวนี้ดูทีมกูได้กูมือกูตีนเล่นกูใช้ตีนเล่น
เออโอเค
เออ
อ่าคนเก่งมา
แม่เอ้ย มาดิโอ้ อ้าว
ลูกากู
กูจะปีนี้เสร็จปิดเกมว่ะคนดู เฮ้ย เฮ้ยคนดู มากูเลย
สไนยิงหัว
แหว
ยิงหัว คือกูไม่ได้เก่งหรอกแต่สไนกูยิงหัว ตายห่าไปดิควายกระจอก
เออ
กินเล่นพ่อมึงนะฮะไอ้ควาย
กูมือแล้วคนดู
ขยะวงการมีเหี้ย
คนดูกูมือ
มาดิ
มือขึ้นมาแล้วคนดูเกมนี้กูจะปิดเกม
มึงมาเลยมึงมาเลยจ้าถ้ามึงมาเลยมึงจะใช้ไม้ไหนมึงก็มาเลยแต่กูเตรียมไม้เด็ดเตรียมอะไรไว้เต็มอ่ะรอมึงอยู่อ่ะรอจองกระถินมึงอยู่ตอนเนี้ยมึงมาเลย มันแพ้แล้วแค่นั้นแหละมันโดนโดนกูแบบเอาเอาอย่างเงี้ย
แต่มันยังตามกูอยู่คนดูแต่มันยังตามกูกู
ใครเนี่ย เฮ้ยใครใครมาด่ากูอะไรอะอะไรอะฮะบัดดีเบลพ่อมึงนะ
อ๋อไอสัตว์
แต้มแต้มแต้มมันนำอยู่
มาดิแกลง
ดีเบล
ไม่เป็นไร
รถลงรถกูจะปิดเกมละคนดูกูเรียกร้องมา มันบอกว่าปิดเกมเถอะ
มึงปิดเลยเว้ยมึงปิดเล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 ยถ้ามึงมีปัญญามึงก็ปิดเลย
ปิดฝาโลงตัวเองเลยก็ดีนะ
เออปิดฝาโลงอีแก่แม่มึงด้วยนะ
<laughs>
มาดิ กูยังไม่สนมันกำลังทำลายสมาธิของกู
ไอ้ตั้มพูดคุยออกมาดิตั้ม
มาดิ
เอา
เฮ้ยยิงทนายเขาหัวไม่ตายวะ ทนายกูยิงหัวไม่ตายวะเมื่อกี้
ทำไมสไนไม่คมหรือเปล่าสไนไม่คมหรือเปล่างง ไอ้จันงงนะ ไอ้จันต้องไหวแน่นอนไอ้ขยะพันเนี้ย อ้าวลากูกูดันแม่งเลยคนดู
มาแล้วจ้าแล้วเจอกันนะจ้า
มาดิ ไอ้แกงมาดิ โอ้ย
เจ็บเจ็บแล้ว
กูปั๊มยาวคนดูกูปั๊มยาวอ่ะ
เฮ้ยเอาอะกูชนะแน่คนดูกูจะใช้แบบกลโกงสู้กับมันอะ
อ้าวลากู เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยป้ามึงเฮ้ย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 เอากูตาย
บอสเข้ามา
คนดูกูตาย เว้ยคนดูกูตาย เฮ้ย
โง่โง่
มึงดูมันเล่นดิเฮีย
บอสเข้ามาบอส
กูตายหมอกไอ้เฮียคนดูกูตายหมอกคนดู คนดูกูตายหมอกว่ะไอ้เฮียคนดูกูตายหมอกว่ะคนดูกูตายหมอกว่ะ
อะไรเนี่ยไม่ไหวกว่าไอ้สัตว์นะ
เฮ้ยเฮ้ย เออ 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 เออวิ่งหาจุกตัวเละวิ่งไปวิ่งไปพ่อตามลุงมาแล้วพ่อ พ่อตามลุงมาแล้ว
เฮ้ยกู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 ขอโอกาสได้
พ่อตามลุงมาแล้วพ่อตามลุงมาแล้ว แล้วก็ มาดิ
ไอ้ตั้มกูแพ้มันละตั้มกูแพ้มันละตั้ม
มาดิ
ตั้มกูตายมันตั้มไม่ไหววะอย่างเงี้ยกูไม่ไหวตั้มกูตายมันตั้ม
กูไม่อยากพูดแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยคนดูผมแพ้ว่ะ
แพ้มึงมึงฟังกูนะบอล กูจะพูดอะไรอย่างหนึ่งเตือนสติมึงนะมึงควรไปฝึกมาบ้างเว้ยมึงเล่นมึงเล่นจี
เฮ้ยกูแพ้มันละ
ที เอ มึงก็แพ้ทุกอย่างมึงเล่น Freefire มึงไปหนึ่งหนึ่งกับใครก็แพ้
แพ้ไอ้โง่กูแพ้ขยะวงการเกมกูรับไม่ได้กูรับตัวเองไม่ได้
เอ้ยมึงแพ้ทุกคนเลยสอนรามทั้งกูทุกคนอ่ะ
ไม่ไม่กูกูแพ้มาแล้วเว้ยอันนี้อันนี้คือสกอร์สกอร์มันนำกูสองหนึ่งแล้วว่ะไอ้ตั้มกูแพ้ว่ะเพื่อน
ไม่มึงแพ้ทุกอย่างเลยบอล
คนดูคนดูเอาไงดีครับคนดู
เราแพ้เราก็ต้องทำตามกฎกติกาครับคนดู
บอลเปิดไมค์เลยทีนี้
มาเอางี้มึงมึงต้องการอะไรอย่างงี้ดีกว่าอ่ะ
ต้องการอะไรเหรอครับ ต้องการไอ้แบบ พวกประมงประมาทกูอะ
อ่ะมึงก็บอกมาเลยไม่ไม่กูแพ้แล้วเว้ยกูแพ้มึงแล้วจ้อน
พวกประมาทกูคำด่าคำพูดคำจาอะไรอะ
โอเคโอเค
ไปเอาไข่มาทุบบทตัวเอง ไป
ได้ได้ครับพี่จ้อนครับได้โอเค เอางี้ก่อนก่อนก่อนกูจะเอาไข่ทุบอ่ะกูขออะไรก่อนอย่างนึงนะเพราะแมตช์แรกกูก็ชนะไงมึงก็ขอกูได้สองอย่างกูขอมึงได้อย่างนึง
อ่าได้ได้ได้
ได้
ได้
โอเคคนดูครับไม่เป็นไรผมแพ้แล้วผมให้มันสองอย่างหนึ่งมันเลือกแล้วไข่ทุบสองมันจะเอาเพชรก็ได้นะผมเติมให้เลยตอนนี้หนึ่งหมื่นเพชรนี่ผมสัจจะครับสาบานคนดูเลยเติมโชว์กล้องไม่มีจัดฉากครับโอเคดิจิตอลงั้นตอนนี้กูขอมึงอย่างแรกเลย มึงเอาไข่มาทุบหัวตัวเอง อ่ะถ้ามึงทุบปั๊บมึงขอกูได้สองอย่างนะมึงไปเอามาทุบดิ
มา
เอาดิ
มัวไปทำก็มานะ
ก็ต้องวัดกันที่ใจ
ไม่ต้องข้อหมายอยู่แล้ว
นักเลงจริงมันต้องวัดกันที่ใจ
ผมคำพูดอยู่แล้ว นักเลงอกข้างซ้ายใจหรือปอดกูถามมึงนี่จ้อนข้างซ้ายมึงมีหัวใจอยู่หรือเปล่า
ดูไข่กู
ข้างซ้ายใจหรือจิ๋ม
เอาดิ
คนดูว่ากูเอาดีไหมคนดูกูถามคนดูกูอีกครั้งสุดท้าย
มันจะถามคนดูอะไรนักหนาวะเฮ้ย มันควรเอาได้แล้วมั้ง
เอ้ยคิดเองไม่เป็นหรอ
คนดูใครคิดว่าเอาเลยกดหัวใจครับกดหัวใจและพิมพ์หนึ่ง
อ่า ลองดู
ใครคิดว่าเลยกดหัวใจและพิมพ์หนึ่งครับ
นักเลงจริงเขาต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจ
อ่ะ คิดว่าเอาเลยกดหัวใจและพิมพ์หนึ่งให้พี่ต้อนเขาเห็นหน่อยเฮ้ยให้นักเลงรุ่นใหญ่เขาดูหน่อยเอาดิ
มาดิ กูอยากจะเจอวะ
ใครคิดว่าเอาเลยกดหัวใจและพิมพ์หนึ่งอะกดหัวใจและพิมพ์หนึ่ง
ดู
เอาดิใจมึงถึงไหมอ่ะเฮ้ยเอาเลย
ดู
นักเลงเขาไม่กลัวหรอกดูอยู่ดูอยู่อะ
ขอดูดู เออ
ไหนอะไม่เห็นไม่เห็นเลยอะไหนอะ <laughs> โอเคโอเคเขากล้านะครับ
จัดดิ
เนี่ยมาดูเขาทำนะอ่ะทีเนี้ยโอเคอันนี้เขาทำนะครับโอเค
เอาดิ
โอเคเขาทำนะครับอันเนี้ยมาดูกล้องผมเลยอ่ะอันนี้อันนี้คุณคุณดูกล้องผมยัง
รอ รอ
ดูยัง
รอละรอละหน้าทีมละ
ดูนะ ดูนะ
อ่า
ผมจะทุบแรงๆเลย
แบบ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 
ไอ้โง่มึงมันโง่จริง ไอ้ควายโง่ไอ้ลูกกะหรี่มึงมันโง่กูไปแล้วจ้า
หลอกมันไปโดดหน้าผาเลยพี่
โง่พ่อมึงเอ้ย เฮ้ยคนดูไม่ไม่เตะกูออกดิดยัดแม่
ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้กระบือไอ้กระบือกระบือกระบือ
เอ อก็
กระบือกระบือ
โอ้ย
เขาเขาหลอกไปโดดหน้าผาก็ไปนะเนี่ยเขาหลอกไปโดดหน้าผาก็ไปนะเนี่ย
แม่งหลอกกู โอ้ย เฮ้ย
ไอ้กระบือไอ้กระบือ กระบือจริง
เขาหลอกเขาหลอกไปโดดหน้าผาก็ไปอ่ะเขาหลอกไปโดดหน้าผาก็ไปอ่ะ
โอ้ย ไอ้คนดู มันหลอกกูยัดแม่มึงจงไปเรียกวันวันลูกตดลูกกะลี่ยัดแม่คุย ไม่เตะกูออกดิด โว้ย แม่งหลอกกูยัดแม่คนไหนจะเอาตายต่อไปวะในเต็มอ่ะกูแม่งโมโหละกูแม่งไม่ล้างด้วย กูแม่งไม่ล้างด้วยสัตว์ เฮ้ย